ค่ะเพื่อนๆนี่ก็เป็นปลาทูที่เราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะ มาทำปลาทูเค็มกันค่ะ ค่ะเกลือที่เราจะใช้ทำปลาทูเค็มนะคะเราก็จะมีนี่ค่ะ เป็นเกลือปรุงอาหารนะคะ แล้วก็ เกลือทะเลค่ะ เราจะ ทำวิธีง่ายๆเลยนะคะไม่ยุ่งยาก เราก็จะเทเกลือลงไปค่ะ เทเกลือนี่ลงไป แล้วก็เกลือปรุงอาหารนะคะ เพราะว่าเราจะไม่เอาไว้นานค่ะแค่ค้างคืน แค่คืนเดียวก็เค็มแล้วค่ะ เราก็จะ ทำให้เกลือเนี่ยโอบตัวปลาไว้แบบนี้นะคะ ให้เกลือเขา โอบทั่วตัวปลานะคะ โอบให้ทั่ว ค่ะเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้สัก ปลาเค็มเนี่ยเราจะทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาล้างทำความสะอาดกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆนี่ก็เป็นปลาทูเค็มของเรานะคะที่เรา หมักเกลือไว้ค่ะทีแรกก็จะหมักไว้แค่ข้ามคืนตอนนี้ก็สามวัน สามวันเรามาดูนี่ค่ะโอ้ยเนื้อเขาแน่นมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทอดกินข้าว น้ำนี่ไม่ใช่น้ำนะคะนี่เป็นน้ำเกลือที่เกลือเขาละลายค่ะ เห็นไหมโอ้ยแน่นมากค่ะ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะไปวางไว้ให้เขาแห้งนะคะ เราค่อยแพ็คใส่ถุงนะคะ นี่จ้ะ เราจะวางไว้แบบนี้ ให้เขาแห้งสนิท แล้วค่อยไปแพ็คใส่ถุงนะคะ เราก็ไม่เอาเกลือออกนะคะ ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ ไม่อยากให้เขาโดนน้ำค่ะ จะวางไว้แบบนี้ จะราดน้ำเกลือให้เกลือที่ติดตัวเขาออก ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ป้าก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ